เริ่มครับ
สวัสดีครับ เพจพักกินเที่ยว ผมชลอ ดำนิลผู้ดำเนินรายการ ขณะนี้ผมอยู่ที่หมู่ที่ 6 บ้านอู่ตะเภา ตำบลหนองชุมพลเหนืออำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ขณะนี้ผมอยู่กับเจ้าของ พื้นที่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวให้หน่อยครับ
ผม นายทิน เปรี้ยวหวานนะครับซึ่งเป็นเจ้าของบ่อ ซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนได้ตกปลานะครับ คือปลาที่เรามีอยู่ก็เป็นปลานิล ปลาช่อนปลาดุก แล้วปลาแรดนะครับมีอยู่5บ่อ ฉะนั้นบ่อจะไม่อยู่เคียงกันนะครับก็ต้องเดินชมวิวชมสวนไปด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็จะเห็นทิวทัศน์สวยงามนะครับ วันที่จะ เปิดบ่อนะครับเป็นทางการก็คือวันที่7นะครับมกราคมนะครับในเวลาตั้งแต่3 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับจนถึง เที่ยงคืนนะครับได้สนุกสนานกันที่บ่อปลาครับ
ครับครับคืองานนี้นะครับเราจะจัดในวันที่
ก็
7 มกราคมที่จะถึงนี้
ครับ ครับ ที่จะถึง
โดยเวลาที่จะเปิดคือ9 โมงเช้าหรือ3 โมงเช้าแล้วก็ไปสิ้นสุดกัน เที่ยงคืน
เที่ยงคืนครับ
ทีนี้บ่อของพี่ทินเนี่ยนะครับมีอยู่5บ่อด้วยกัน
ใช่5 บ่อ
นะครับ 5บ่อก็มีบ่อปลาช่อนปลาชะโดปลาดุกปลานิล
เรา ครับ ครับบ่อปลาแรดครับ
ปลาแรด แต่นี้แต่ละปลาเนี่ยจะกินเหยื่อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันทีนี้เหยื่อเนี่ยให้ผู้ที่ ถือว่านักกีฬาจะมาตกเนี่ยให้เขาเตรียมมาเองใช่ไหมครับอ๋อให้เตรียม
จะมาตก ครับ ให้เตรียมมาเองอยากตกปลาอะไรก็เตรียมมานะครับ เพราะว่าเราจะไม่มีเหยื่อให้นะครับ
เพราะว่าบ่อเราเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในบ่อเดียวเรามีถึง 5บ่อคุณบ่อเบื่อนี้นะครับ
ใช่ ครับ ครับ
ก็ย้ายไปอีกบ่อหนึ่ง
ใช่ครับตรงนี้ก็ให้ตกได้ปลาล่ะครับ
ตรงนี้นะครับ ครับผม
แต่ก็ตั้งใจว่าถ้าไม่ได้ปลาที่ตกไปผมก็จะนำปลากระป๋อง
โอ้โหนี่โปรโมชั่น
แจกให้ไปฟรีเลยครับฟรีฟรีโปรโมชั่นครับ
มาตกปลาแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ปลากลับไปนะครับก็
ครับ ให้
มีปลากระป๋องติดมือไปด้วยโอ้โหคิดได้ไงครับเนี่ยโครงการเนี้ย
ปลากระป๋อง ติดมือไปด้วยครับ ก็ ตั้งใจนะครับเพราะว่าปีใหม่อยากจะเปิดบ่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของคนที่อยากตกเบ็ดตกปลา
อ๋อนักกีฬาที่ชื่นชอบ
นะครับแล้วก็เที่ยวดูวิวทิวทัศน์นะครับก็เป็นแหล่งหนึ่งซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ของ กระทรวงเกษตรเหมือนกันนะครับทางเกษตรกรก็ชอบมาดูงานที่นี่บ้างนะครับ
ครับ แล้ว ที่ณที่นี้มีที่จอดรถสะดวกสบาย
ครับ
แล้วก็เรื่องอาหารการกิน
สบาย ครับ
มีไว้
ที่พัก
ที่พักโอ้มีที่พักด้วยโอ้
ครับครับมีที่พักด้วย
พูดง่ายว่าใครติดใจนะครับจะค้างคืนก็ได้โอ
ค้างก็ได้ครับได้ครับได้ครับ
้ตรงนี้ คือหนึ่งนะครับที่จอดรถเราสะดวกสบายนะครับความปลอดภัยไม่ต้องกลัวเราดูแลให้
สบายครับ ไม่ต้องกลัวดูแลให้
แล้วมีอาหารการกินนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังหรือน้ำดื่มอันนี้เรามี
ครับ ใช่ ครับ มี ครับมี
แล้วที่พิเศษคือถ้าคุณอยาก อยู่ในวันต่อไปคุณไม่ต้องไปไหนมีที่พักให้นะครับ
พักให้ครับได้
โอ้ตรงนี้นะครับ
ครับ ก็นำครอบครัวมาเที่ยวได้พี่
อ่าครับ
ก็เราบริการได้ที่พักแต่เรื่องอาหารการกินนั้นเราต้องดูที่ร้านอาหาร
อืม ครับครับครับ
เพื่อให้ถูกใจนะครับเราไม่ได้มีจำหน่ายให้หรอกแต่มีร้าน
อืมครับ อืม แล้ว เห็นที่ว่า ในวันเปิดเนี่ย จะมีเรียกว่ามี entertain ลูกค้านักกีฬาที่เข้ามานะครับเอาครอบครัวมาก็จะมีนะครับ
ครับ ครับ มี อาหารการกินกันธรรมชาติหรือว่าจะตกปลาอยากทานปลาก็
เอ่อ อ๋อ
ทำได้เลยนะครับเราจะมีคนดูแลนะครับปลาที่ท่านตกได้อยากจะกินปลาอะไรท่านก็ทำเอานะครับอยากทำอะไร
อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อ พูดง่ายเราหนึ่งเรามีเครื่องครัวให้
ใช่ครับ
ถ้าจะทำเองก็ได้ถ้าไม่ทำก็มีแม่ครัวคอยบริการให้อ๋อ
ได้ เอาไปครับมีแม่ครัวบริการให้
ตรงนี้
นะครับเพราะว่าเราก็อยากจะ ฉลองว่าปีใหม่นะครับก็อยากจะทำตรงนี้ให้แก่พี่น้องประชาชนให้มีความสุข
อืม อ่า ครับครับ
นะครับก็เลยมี คาราโอเกะมาให้ร้องเพลงกันได้อะไรได้นะครับ
อืม อืม
ในคืนวันที่7นะครับ
อืม คือพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นที่ทุ่งนาแล้ว
ที่ทุ่งนา ครับ
น้ำท่าไม่อุดมสมบูรณ์นะครับก็จึงเดินตามรอย
ครับ พ่อหลวง
ศาสตร์พระราชาใช่ไหมครับมีการขุดบ่อครับทฤษฎีใหม่เข้ามานะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะทุกอย่างอยู่ที่นี่ครบนะครับ
ศาลพระราชาครับ ครับ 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 มีผักมีอะไรที่เราปลอดสารเราไม่ได้ใช้สารนะครับเราเอาไว้ทานเอง
อ่าครับ อืม อืมครับ ครับ
นะครับพอละหน้าธรรมชาติหน้าฝนผักบุ้งก็จะมีเกิด
อืม อืมครับ
อะไรก็มีกินนะครับปลาก็มี
ครับ ใช่ใช่ใช่
ตอนเจอโควิดผมท้าได้เลยนะครับตรงนี้ผมท้าว่าให้มีโควิด5 ปีผมก็ไม่กลัว
อืมครับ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 
พี่จะรอข้อถือว่าเราทำตามรอยพ่อหลวง
อืม
อยู่อย่างสุขสบาย
ก็นะครับ
นะครับ
ตรงนี้ ท่านผู้ฟังผู้ชมที่ติดตามข่าวพักกินเที่ยวอยู่นะครับ งานนี้ถ้าท่านเข้ามาแล้วเหมือนกับหนึ่งท่านเป็นกีฬาตกปลาถ้าท่านพาครอบครัวมานะครับท่านก็จะได้เห็นระบบเรียกว่า
ครับ ครับ
ถ้ายุคใหม่ก็โคกหนองนาโมเดลนะ
ใช่ครับ
มันมีทั้งบ่อปลามีทั้งนู่นนี่นั่นนะครับทฤษฎีใหม่ก็เข้าแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงก็เข้า
ครับ ครับ
แล้วท่านจะได้มาเรียนรู้นะครับท่านพ่อบ้านหรือลูกหลานท่านชอบตกปลาก็ตกไปส่วนที่เข้ามาก็สามารถเดินชม
ชมได้
นะครับ ว่าเป็นระบบมันเป็นแบบนี้
ครับ
สามารถที่จะกลับไปนำปฏิบัติในพื้นที่ของตัวเองได้นะครับมีที่มากก็ขยายใหญ่ไปถ้ามีที่น้อยก็ย่อส่วนลงไปโอ้โหตรงนี้
ได้ ครับ ได้ ครับ ที่ตรงนี้ มีอยู่11ไร่ครับพี่จะรอ 11ไร่ผมก็แบ่งโซนไปเป็นสวนส้มมั่งเป็นต่างๆตามพ่อหลวงอะครับตามพ่อหลวงร .9 ครับพ่อเดินรอยตามพ่อหลวงทฤษฎีใหม่
อ๋อ11 ไร่ครับ 11 ไร่ อืมครับ ครับ ครับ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  ครับ ท้ายสุดนี้อยากให้ท่านเชิญชวนนะครับผู้ที่อยาก ชื่นชอบกีฬาตกปลาครับ
ครับ ก็เชิญนะครับผมในสถานะที่ว่าตอนนี้ ก็มีตำแหน่งซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานสหกรณ์การเกษตรเขาย้อย
อืมครับ
ก็อยากจะให้พวกเราทุกคนมีความสุขในการเที่ยวนะครับ ก็มาชมด้วยเป็นอาชีพเสริมได้ครับ
อืม
แล้วก็เราก็มีทุกอย่างไว้ให้ตามทฤษฎีใหม่นะครับท่านจะชมว่าดูอะไรก็ได้ครับ
อืมครับ
แต่เราก็มีให้ดูทุกอย่างเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ผมทำเตรียมไว้เนี่ยราวๆ12 ปีแล้วครับ
ครับครับโอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณ พี่สุทินมากนะครับที่ได้มาให้ข้อมูลรายละเอียดเรานะครับ
ครับ
วันนี้เวลาของ พักกินเที่ยวเรานะครับได้หมดเวลาลงนะครับผมทั้งสองนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ